I am MAN U <laughs> สวัสดีแฟนผีทุกคนนะครับ เย่เย่เย่โอเค วันนี้คือแมนยูของเรานะครับ คืนนี้มีเตะกับอิสตันบูลใช่ไหมเวลาเที่ยงคืนห้าสิบนาทีนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเอาอัปเดตพรีวิวคู่นี้ก่อนว่า ทีมมีความพร้อมมากแค่ไหนโดยเฉพาะแมนยูของเราครับ ที่เพิ่งแพ้อาร์เซนอลมา <laughs> หยกๆนะครับ มาดูว่าเกมนี้เด็กๆเนี่ยมีกำลังใจกลับมากันแล้วหรือยัง แล้วก็โซชาเนี่ยน่าจะวางแผนไหนให้ใครลงเป็นตัวจริงนะครับ ก็ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ในคืนนี้นะฮะ กลุ่ม เอช ประจำวันพุธเนี่ย นะฮะ คู่ที่น่าสนใจแน่นอนต้องเป็นคู่ของแมนยูกับอิสตันบูลอยู่แล้วนะครับ โดยอิสตันบูลเนี่ยเปิดบ้านครับรับการมาเยือนของปีศาจแดงของเรานั่นเองครับ คือตามเวลาการแข่งขันประเทศไทยนะฮะ ก็จะแข่งตอนเที่ยงคืนห้าสิบห้านาทีนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูฝั่งอิสตันบูลก่อนนะครับทีมแชมป์จากตุรกีเมื่อฤดูกาลก่อนครับ ยังทำผลงานได้ไม่ดีนักนะฮะ ทั้งซุปเปอร์ลีกแล้วก็แชมเปี้ยนลีกนะครับ ซีซั่นนี้เนี่ยโดยในรายการนี้ครับพวกเขายังพ่ายแพ้มาสองนัดแรกครับ แถมยังยิงไม่ได้เลยแม้แต่ประตูเดียวครับ ซึ่งในวันนี้ครับอิสตันบูลจะเปิดบ้านนะฮะให้ทีมปีศาจแดงของเรานั่นเองครับ โดยนะฮะปีศาจแดงของเราเนี่ยก็เพิ่งชนะมาสองนัดแรกใช่ไหมฮะ ต้องมาดูกันว่าเจ้าบ้านเนี่ยจะรับแรงบุกของปีศาจแดงได้หรือเปล่านะครับโดยคาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวจริงของอิสตันบูลนะฮะ ก็จะมีผู้รักษาประตูครับ คูน็อกนะครับ แล้วก็กองกลางนะฮะ ราฟาเอลนะครับ แล้วก็สกอเทลนะครับ ส่วนกองหน้าก็มีทูรุกนะครับ แล้วก็ชลีเวลลี่ครับ แล้วก็วิสก้าครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ แน่นอนครับ ข้ามมาในฝ้าของแมนยูของเราครับ อย่างที่บอกครับ แมนยูของเราโดนวิจารณ์หนักมากๆนะครับ โดยเฉพาะโซชาที่แพ้อาร์เซนอลมานะครับ ก็ตอนนี้ถูกวิจารณ์อย่างหนักว่าเฮ้ยนักเตะเออเล่นดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับ แม็กควายเนี่ยเหมาะกับการเป็นกัปตันทีมหรือเปล่า เพราะว่าไม่มีการกระตุ้นลูกทีมเลยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ตอนนี้นะฮะความกดดันผมว่ามาที่แมนยูมากกว่าอิสตันบูลนะครับ เพราะว่าแพ้มานัดที่แล้วเนี่ยมันรู้สึกมีแรงกดดันเยอะมากนะครับ แต่เอาจริงๆแล้วครับในรายการนี้แมนยูทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ก็ชนะปารีสนะครับ แล้วก็แอร์เบไลป์ซิกใช่ไหมมาสองเกมแรกครับ ส่วนวันนี้นะฮะเราจะต้องไปเยือนอิสตันบูลเนี่ยผมคิดว่าโซชาน่าจะสลับใช้นักเตะชุดผสมกันอีกครั้งนะครับ เพราะโซชาต้องการพักตัวหลักเอาไว้เล่นเกมสัปดาห์หน้าครับที่จะต้องเจองานหนักบุกไปเยือนเอเวอร์ตันนั่นเองครับ สภาพทีมก่อนลงแข่งขันนะครับก็ยังจะไม่มีไบยี่เหมือนเดิมนะที่อาการบาดเจ็บอยู่นะครับเช่นเดียวกับเจสซี่ลิงการ์ดนะครับที่ยังฟิตไม่พร้อมนะฮะแล้วก็ในส่วนของอเล็กเตเลสโอ้โหผมอยากดูมากเลยครับเตเลสเนี่ย ก็ยังไม่ได้ลงครับเพราะว่าเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยยังตรวจเชื้อเจอโควิด สิบเก้า อยู่นะครับโอ้เตเลสนี่อยากดูนะในนัดที่แกเล่น เจอกับปารีสอ่ะแกเล่นดีนะครับแต่ก็เป็นนัดเดียวที่แกได้ลงเล่นให้กับแมนยูจากที่ย้ายมานะครับก็โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ให้กำลังใจหายเร็วๆครับ โอเคเราลองมาดูสิบเอ็ดตัวจริงของแมนยูกันหน่อยไหมว่าอันนี้คือการคาดเดานะฮะตามสื่อต่างๆที่ผมไปหามานะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสิบเอ็ดตัวจริงเนี่ย มีในใจเหมือนคุณหรือเปล่านะครับ ผู้รักษาประตูครับเขาบอกว่านัดนี้เฮเดสันจะได้ลงครับเอา นะครับมาที่กองหลังครับมีวิลเลียมครับมีแม็กควายแล้วก็ลินเดอร์เรฟครับแล้วก็วานบิสซาก้าครับลูกชอก็พักไปนะครับอืมกองกลางครับมีมาติดเฟสแล้วก็คนนี้ครับฟานเดอร์บีครับอ่า อย่างที่ทุกคนรู้ครับว่ากระแส วิพากษ์วิจารณ์โซชาเยอะมากว่าไม่ให้ฟานเดอร์บีกลงตัวจริงครับผมว่านัดนี้นาลูกอมของเราเนี่ยน่าจะให้ฟานเดอร์บีกลงตัวจริงแล้วเพราะว่าบูโน่ก็ต้องพักใช่ไหมครับเจ้าบ็อกบาร์ก็ต้องพักเพราะฉะนั้นมีสิทธิ์ครับวันนี้มีสิทธิ์ได้ลงตัวจริงนะฟานเดอร์บีกนะครับไม่แน่นะฮะ มาที่กองหน้าครับอ่ะกองหน้าเพื่อนๆว่ามีใครบ้าง <laughs> แน่นอนครับมีมาต้าฮะคาวานี่ได้ลงตัวจริงครับแล้วก็มาซิยาวครับดูแล้วโซชาน่าจะมาในแผนให้มาต้าเนี่ยเล่นริมเส้นกับมาซิยาวแล้วคอยเปิดบอลให้คาวานี่แน่เลยอ่ะจับตัวถ้าเกิดเล่นแผนนี้นะครับถ้าเกิดเอานักเตะตรงนี้ลงจริงๆนะครับก็ประมาณนี้ครับสิบเอ็ดตัวจริงนะครับถูกใจพวกคุณไหมหรือคิดว่าหรือคุณคิดว่าคืนนี้ใครจะได้ลงตัวจริงอ่ะก็มาคอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวยังไงก่อนแข่งขันเนี่ย Official เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะรีบมาอัปเดตข่าวในเพจ I AM MAN U อยู่แล้วนะครับว่านักเตะตัวจริงมีใครบ้างนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมมาเล่าตรงนี้หน่อยดีกว่าคิดว่าน่าจะสำคัญนะครับน่าจะเป็นเอ่อ เนื้อหาที่อยากให้ทุกคนได้ยินได้ฟังกันนะครับคือผมไปเจอบทความหนึ่งมาสรุปประเด็นนะฮะที่รอยคีนเนี่ย มาพูดถึงแมนยูของเราครับโดยแกแกพูดบางข้อก็ดีนะครับ <laughs> บางข้อก็ใส่อารมณ์ <laughs> แต่เดี๋ยวผมจะลองมาเล่าให้ฟังดูครับว่าแกพูดอะไรบ้างคือข้อแรกแกบอกว่าโซชาเนี่ยจะตกงานครับเพราะว่าไม่สามารถทำให้นักเตะชุดนี้มีคุณภาพได้ครับอ่าเพื่อนๆว่าไงครับ คือตอนนี้ยอมรับครับว่าโซชาเป็นเต็งหนึ่งในการที่จะถูกปลดออกจากทีมแมนยูของเราครับเพราะว่ารอยคีนมองว่าเนี่ยนักเตะเนี่ยมันเก่งแต่โซชาเนี่ย ทำให้นักเตะ ดึงความสามารถศักยภาพให้สูงสุดออกมาไม่ได้ครับ จะว่าไปข้อนี้ก็น่าคิดนะครับเพราะว่าเอาตรงๆแล้วนักเตะของเราเก่งหลายคนนะครับแต่ว่าขึ้นขึ้นลงลงครับเก่งบ้างไม่เก่งบ้างเล่นดีบ้างไม่ดีบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับอ่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็แสดงกันได้นะครับมาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ ข้อที่สองครับผู้เล่นพันอสูรชุดนี้ไม่มีความดุดันไม่มีความก้าวร้าวไม่มีความกระหืดกระหายในชัยชนะเลยซึ่งแกบอกว่ามันเป็นบุคลิกของทีมแมนยูที่มันต้องมี เฮ้ย ข้อนี้ผมเห็นด้วยครับเห็นด้วยอย่างยิ่งครับยุคสมัยก่อนนะฮะนักเตะแมนยูจะมีความกระหายในชัยชนะต้องการวิ่งสู้ฟัดนะฮะเอาทุกอย่างนะฮะต้องการเพียงชัยชนะเพื่อได้แชมป์มาใช่ไหมครับแต่อย่างที่เห็นครับ ชุดนี้นักเตะชุดนี้ครับ หัวใจเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงกระตุ้นนะฮะไม่ค่อยมีครับถ้าเราพูดกันตรงๆถูกไหมครับ ข้อต่อมาครับมองไม่เห็นว่าใครเป็นผู้นำข้อนี้ก็ถือว่าเป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่ว่าตอนนี้แมนยูของเราเนี่ยแม็กควายเป็นผู้นำเนี่ยคำถามต่อมาคือแม็กควายเนี่ยเหมาะกับการเป็นผู้นำหรือเปล่านะครับอย่างที่ผมเคยบอกไปว่าเมื่อก่อนที่แมนยูของเราเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเล่นไม่ดีครึ่งแรกใช่ไหมฮะกลับไปในห้องเนี่ยจะมีผู้นำแบบมาตะโกนด่าเลยแบบว่ากองหลังอย่างเมื่อก่อนโฟร์ดินานใช่ไหมฮะก็จะมาด่าทีว่าเฮ้ยเองต้องตั้งใจเล่นเว้ยเองต้องอย่างนี้เว้ยเองต้องอย่างนี้เว้ยเองต้องบุกเองต้องข้ามมันให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่แต่คำถามต่อมาคือแม็กควายพอเข้าไปในห้องแต่งตัวแม็กควายทำแบบนี้หรือเปล่ามาสุมหัวแล้วคุยกันว่าเฮ้ยตรงนี้มันผิดพลาดเองต้องอย่างนี้เองต้องอย่างนี้เองต้องลุยดิวะอะไรเงี้ยแม็กควายทำแบบนี้บ้างหรือเปล่านั่นคือคำถามครับ เพราะว่ามันสำคัญครับการเป็นผู้นำฮะมันคือเป็นหนึ่งเหมือนแรงจูงใจให้เพื่อนๆเนี่ยมันเห็นนะฮะว่าเอ้ยผู้นำเรายังแบบยังเอาเรื่องอ่ะดุดันอ่ะ ลูกทีมมันก็จะเอาด้วยครับสิ่งที่แมนยูขาดไปอีกอย่างหนึ่งคือคนที่เป็นผู้นำจริงๆครับที่เต็มไปด้วยอุดมการณ์และประสบการณ์อ่ะ ความดุดันของมันอ่ะ ตอนนี้แมนยูเรายังไม่มีนะฮะแม็กควายยังไม่มีมากพอดีกว่านะครับประมาณนี้ครับที่ผมไปเจอมาแล้วก็อยากจะมาเล่าให้แฟนผีได้คุยกันได้ฟังกันนะครับ โอเคยังไงแล้วคืนนี้นะครับผมก็จะอยู่ดึกอยู่ยาวเหมือนเดิมนะครับ <laughs> และอย่างที่บอกใครนอนดึกนะครับก็มาเข้ามาพูดคุยได้เลยนะฮะกับเพจ I am MAN U ฮะผมก็จะอัปเดตข่าวทุกวินาทีเลยก่อนแมนยูจะแข่งขันนะครับยังไงเจอกันนะครับคลิปหน้าคลิปพรุ่งนี้แหละนะฮะผมว่ามีอะไรมาอัปเดตเยอะแน่นอนเลยนะครับโอเคค่ำคืนนี้วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ